สวัสดีครับผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดชัยศรีภูมิจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ออกสายหน่อยนะฮะพอดีรอช่าง มาติดตั้งทำเครื่องทำน้ำอุ่นตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วก็เลยมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ นะฮะ มีเพื่อนๆทักทายกัน <laughs> เยอะแยะเลยตอนนี้ วัดชัยศรีภูมินี้ค่อนข้างน้องหมาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งวิ่งเดินเดินออกกำลังกายชมเมืองกันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ช่วงเย็นละใกล้สี่โมงแล้วนะครับ กว่าจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จก็เย็นละนะฮะวันนี้ เราจะพามาเดินชมเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตามมาชมกันเลยนะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกหน่อยนะฮะ ผมมาเดินอีกฟากหนึ่งปกตินี่จะเดินฟากขวามือนะครับ ติดกับ คูเมือง แต่วันนี้มาเดินฝั่งซ้าย ค่อนข้างที่จะอันตรายหน่อย เพราะว่าไม่มีทางเท้านะครับ ก็หวังว่ารถคงไม่เสยซะก่อนนะ เกือบลืม ผมไปตัดผมมาแล้วนะฮะเมื่อวานนี้เอง รอไม่ไหว เพราะมันยาว เป็นไงฮะรอไหมครับ ผมเดินตัดเข้ามาถนนช้างม้อยนะครับ เส้นนี้เรียกว่าถนนช้างม้อย ก็เมื่อก่อนก็เป็นถนนธุรกิจเส้นหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองนะฮะ แต่ทีนี้ค่อนข้างที่จะเงียบๆไป แต่ร้านเก่าๆก็ยังมีคงมีอยู่นะฮะอย่างร้านเนี่ยมีมานานแล้วขายเครื่องจักสานนะครับ หวาย เราจะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เมืองไทยเวลาเดินนะฮะต้องระวังรถกันหน่อยนะฮะ เพราะว่า มีทั้งคนที่มีน้ำใจและไม่มีน้ำใจนะฮะ นะ ก็พัฒนากันไป ในการ วินัยการขับรถนะครับ อย่างเมืองนอกนี่ เวลาเจอคนจะข้ามถนนเนี่ยเขาจะหยุดให้ทันทีเลย แต่ของเมืองไทยนี่ บางทีขนาดมีสัญญาณไฟข้ามถนนยังไม่ยอมหยุดให้เลยก็ไม่เข้าใจว่าในหัวคิดอะไรกันอยู่นะครับ อย่างบางทีเดินออกกำลังกายอารมณ์ดีๆอย่างเงี้ยมาเจอรถข้างนอกแล้วผม นะ บางทีทำให้อารมณ์เสียมากเหมือนกันนะ ไม่รู้จะรีบไปไหนกัน นะบ่นเข้าไป พอดีเดินผ่านโลตัสนะครับ มีโปรแจ่มๆแล้วอดไม่ได้ คิดแคทนะฮะ ลดราคาจาก ห้าสิบเก้า บาทเหลือ สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อย่างนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วครับ ไปต่อไป แต่ของหวานนี่กินมากไม่ดีนะ ต้องค่อยๆกิน ซื้อไปเก็บไว้งั้นฮะ เห็นมันถูกดี ปกติผมมักจะซื้อของลดราคาอย่างนี้แหละ อย่างเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมยึดแอปใดแอปหนึ่ง ไม่เอามาเทียบกันนะ ผมคงได้ราคาแพงนะฮะ แต่ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย วันนั้นผมบอกได้เลยว่าผมซื้อแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ราคาจริงแพงกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนั้นเป็นโปร เก้าจุดเก้า นั่นแหละ วันที่เก้าเดือนเก้านะฮะ ก็เลยซื้อได้ถูก ก็ประหยัดเงินไปเยอะนะฮะ โอเค วันนี้คลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ตอนแรกนึกว่าจะปิดคลิปแล้วนะฮะ ขอแถมซะหน่อย สังเกตดูเมืองไทยจอดรถกันนะครับ ไม่ได้ว่านะ นี่ยังดีนะฮะ บางทีนะ บางคันนะ จอดซะเต็มฟุตบาทเลยแล้วคนน่ะ ต้องลงไปเดินนอกถนนนู่นอันตรายมากเลย ไม่รู้คิดได้ยังไง แล้วก็คนที่รับผิดชอบนะฮะ ตรงส่วนเนี่ย ก็เฉย ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ